โอ้ยหนาวเพื่อนๆ พรุ่งนี้จะไปเอาหมู ว่าเห็นมะระอยู่สองลูก จะเอาไปฝากเพื่อน ดูดิ มันกินไม่ทัน แต่เวลาจะไปข้างนอกดู <laughs> หาไม่เจอ เห็นแชวบแชวบ อยู่ตรงไหนวะ โอ้ นี่ ยายยกขึ้นมานี่ โอ้ย นี่ จะเอาไปฝากเพื่อน ว่าจะไปในเมืองเนาะ เห็นอยู่สองลูก ไม่มีแล้ว ขี้นกก็ไม่มีแล้ว เดี๋ยวเก็บก่อน มีอีกลูกหนึ่ง นี่เขาเก็บก่อนนะ นี่ได้สองลูก ได้เอาฟักแม้วสองลูกนะ พอดีบังเอิญมันจะได้เข้าไปในเมือง ก็เลยเอาไปฝากเพื่อนคนไทย ฟักแม้วปีนี้ก็ปลูกไม่เยอะ <laughs> มีเพื่อนขอมาสามคนแล้ว <laughs> ขอไปทำพันธุ์ <laughs> ปีนี้ปลูกไม่เยอะด้วยนะ เนี่ยเอาสองลูกนี่แหละเนี่ย ไปเอามะเขือเทศนิดนึง ได้แล้วเพื่อน เขาซื้อสวน เขาเพิ่งซื้อสวน ยายเลยเอาอันนี้ไปให้เขาชิมเลย ถ้าหวาน ถ้าเขาชอบ เอาให้เขาเอาเมล็ดไว้ปลูกปีหน้า เขาเพิ่งซื้อสวน นี่นะคะ ตอนแรกยายว่าจะเอามะระ แต่มะระไปให้ มะระมันก็มีไม่เยอะเนาะ ไปๆ มาๆ เก็บโน่นเก็บนี่ไปได้มาเยอะเลย มีไม่เยอะ น่าเสียดายเนาะ มะระมีไม่เยอะ ปีนี้ยายไม่ได้ปลูกเยอะด้วยแหละ เอามะเขือเทศให้ไปชิม ลูกเล็ก ได้แล้วแหละ แค่นี้เลยเนาะ นี่ วันนี้แฟนยายมาตัดแว่นนะคะเพื่อนๆ <laughs> นี่ มันทุกอาทิตย์ละครั้ง จะเป็นตลาดนัด ตลาดนัดก็ไม่มีอะไรเหมือนบ้านเราแหละ ดู มันหนาวหรือว่าอะไร ยายไม่ค่อยมาตรงกับวันนี้หรอก แต่นี่ดู ตลาดนัด มันหนาวหรือว่าอะไร เงียบสนิทเลย แต่มันยังเช้าอยู่นะ 8 โมงกว่า เขานัด 8 โมงครึ่ง นี่ นัด 8 โมงครึ่งดู <laughs> เงียบเหงา หนาวด้วย หนาวหนาว ขนาดยังไม่ถึงหน้าหนาวเลยนะเพื่อนๆ กี่องศา เดี๋ยวยายดูก่อน 14 องศาเพื่อนๆ แต่มันลมแรงมันก็เลยทำให้หนาว 14 องศานะคะ เงียบ ดูในเมือง โอ้ย เงียบแต่ว่า ไม่มีอะไรหรอก บางทีนู้นเดินไปทางนู้น มันจะมีผลไม้อะไรขายอยู่ด้านนู้น ไม้ยายมาฝากเพื่อนนะ ยายใส่ถุงมา ยายคิดแล้วว่าต้องเดินมา ตอนแรกใส่กล่อง ทีนี้นึกได้ดีละที่ยายใส่ถุงมาน่ะ เขายังไม่เปิดร้านเลย เขาเปิดร้าน 10 โมง <laughs> ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่านะ เพราะว่าอันนี้นัด 8 โมงครึ่ง แต่ผ่านร้านเขาเมื่อกี้ ร้านเขาเปิด 10 โมงอ่ะเพื่อนๆ เออ แฟนยายนั่งรอ นั่งรออยู่ตรงโน้น ยายเดินมาตรงนี้ถ่ายให้ดู นี่ยายเดินมาตรงนี้ ร้านเพื่อนยายอยู่ตรงนี้ ก็เลยเดินมาถ่ายให้ดูแถวนี้นิดหน่อย มันยังเช้าอยู่มั้ง ไม่มีคน ตรงนั้นเป็นร้านขายผลไม้ ส่วนมากเขาก็จะมีแบบคนมีอายุอะนะ ที่อยู่ในคอนโดอยู่อะไร เขาชอบมาซื้อแบบนี้ แบบนี้มันเป็นของสดเนาะ ตลาดนัดเนาะ มันไม่เหมือนในห้าง นี่ คนที่เขามาซื้อหน่อไม้ฝรั่งยายเขาก็มาขายนี่แหละ ที่เขาซื้อหน่อไม้ฝรั่งยายมาขายนะ ยายมาถ่ายแป๊บหนึ่ง เพราะว่าเดี๋ยวเขาเปิดร้าน แฟนยายรอเนาะ น่าจะได้นัดคนแรก <laughs> แฟนยายนะ เขานัด 8 โมงครึ่ง ใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีแล้ว Wird langsam ein Tag kalt, schau mal Blätter.
Das geht schnell.
ดูดิ มันเริ่มเปลี่ยนสี หนาวแค่ไม่กี่วันเอง หนาวแค่ 2 วัน ดู ใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีแล้ว ดูดิเพื่อนๆ เดี๋ยวต่อไปจะเหลืองอร่ามสวยมากเลย นี่แวะมาซื้อของ โอ้ย 2 ชั่วโมงกว่าเพื่อนๆ ไปตัดแว่นวัดยาย วัดยาย โอ้ ไปวัดลองวัดดูยายนะ สายตาเสียไป 2 ปีที่แล้วตัด มาปีนี้มาวัดดู โอ้โห Schlecht. 2 ชั่วโมงกว่า ตัดแว่น เพื่อน วัดนาน แวะซื้อของจ้า หนาว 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 มาหาซื้อเนื้อหมูอีกแล้วจ้า มาหาซื้อเนื้อหมู เพื่อน ออกจากบ้านทีก็จะประมาณนี้ ไปดูนะ ได้อะไรมั่ง <laughs> วันนี้ก็หมดไปเป็นหมื่น ทั้งค่าตัดแว่น ทั้งค่าซื้อของ ได้หมูไปครึ่งตัวเพื่อนๆ ได้หมูไปครึ่งตัว กลับแล้วจ้าเพื่อนๆ ดูดิ ต้นไม้เริ่มเปลี่ยนสีแล้ว เร็วเนาะ ถ้าหนาวๆ มาพรวดพราดพรึบเลยแหละเพื่อนๆ ดูดิ กำลังคิดว่าหวังว่ามันจะร้อนอีกนะ อันนี้มันหนาวแล้วนะ เหลือแค่นี้เพื่อนๆ ผ่านมาเนี่ยว่าอีกวันหนึ่งก็ยังกรอบอยู่ อร่อยอ่ะ ยังกรอบอยู่ ยายไปซื้อของกลับมา ไปซื้อของกลับมา ยายกินหมดไปสองอันแล้วนะ นี่อันที่สาม ก็เลยคิดได้ มากินให้ FC ดู กลับมาเที่ยงหิว หมดไปสองก้อนแล้ว ก้อนที่สาม ไม่น่าเชื่อว่าจะอร่อย อร่อยกว่าซาลาเปาอีก ซาลาเปายายชอบกินไส้เค็ม อร่อย เดี๋ยวต้องได้ทำอีก มั่วๆ แต่อร่อยเนอะ ไม่คิดว่าข้ามวันมามันก็ยังอร่อย มันยังกรอบ ใช้ได้ แฟนยายยังติดใจเลย เมื่อเช้าแฟนยายกินเป็นอาหารเช้า ซื้อของกลับมา โอ้ย